แต่โจทย์มันก็ชัดเจนก็คือว่าในแต่ละสัปดาห์เขาจะมีการโหวตออก
อืม
โหวตคนที่เราไม่ชอบออก
ใช่ใช่
ซึ่งทุกคนต้องพยายามรักษาสถานภาพถูกไหมฮะใช่ไหมฮะทีนี้สิ่งที่มองเห็นคืออะไรครับที่มันอยู่ในสัปดาห์แรกก่อนครับ
อืม ในสัปดาห์แรกนี่ จริงๆผมเคยคุยไปแล้วรอบหนึ่งก็คือว่าพอเขาเคยเข้า แรกๆเหมือนเรามาเจอกันอ่ะก็จะมีความรู้สึกจูนเข้าหาคนที่รู้สึกว่าใช่ใกล้เคียงกัน พอเวลามันผ่านไปคราวนี้ก็จะเริ่มจูนได้มากขึ้นว่าอ๋อแบบนี้นะที่เข้ากับเรา แล้วพอผ่านมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นว่าใครที่เข้ากับใครได้เริ่มจะจับกลุ่มกับใครในทั้งเชิงลักษณะนิสัย ทั้งเชิงของพื้นเพ หลายอย่างประกอบกัน
แต่ก็เห็นเขาก็คุยกันอยู่เกือบทุกคนไม่ใช่เหรอ
ก็เขาอยู่12คนในบ้านนะฮะยังไงเขาก็ต้องคุยกันเอง
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
แต่มันจะมีลักษณะความสนิทสนม
ใช่มันก็จะมีความการบางทีก็มีการคุยเป็นส่วนตัว
มากขึ้น ครับ
เป็นแบบอ่ะบางทีผม
แอบมาคุยมีไหมมีลักษณะแอบมาคุย
อาจจะไม่เชิงแอบมาคุยก็คือพอดีจังหวะตอนนี้อยู่ด้วยกัน
ครับ
กลุ่มเฉพาะที่ตัวเองสนิทกันก็จะเริ่มคุยลึกมากขึ้น
อืม
เพราะว่ามันเกี่ยวพันมันเป็นเกมอยู่ดีใช่ไหมฮะพอมันเป็นเกมเสร็จปั๊บยังไงก็คือทุกคนนะ12คน1
อืม
ล้านบาทบ้านหนึ่งหลังรถยนต์หนึ่งคัน
อืมคนเดียวได้ด้วยคนสุดท้าย
อันนี้มันคือความจริงอ่ะมันมีคนเดียวที่ได้
คนสุดท้ายเท่านั้นที่จะได้
ใช่เพราะฉะนั้นมันคือแรงกดดันข้อหนึ่ง
ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ถามว่า คนเขาจะจับกลุ่มใช่ไหม
ครับ
มันจะมีการจับกลุ่มเกิดความสนิทสนมกันเกิดขึ้น
อืม
ในสัปดาห์แรกมันเห็นหรือยัง
สัปดาห์แรกจริงๆมันจับกลุ่มหลวมๆมีความรู้สึกอาจอย่างช่วงวัยใกล้กัน
ครับ อืม ฮะ
มีพื้นเพต่างจังหวัดใกล้กัน
วัยคือคนที่น้อยที่สุดนี่คือน่าจะเป็นตุ้ยใช่ไหมครับตุ้ยมอเตอร์ไซค์รับจ้าง22ปี
อื ถ้ามาตรวจดูจริงๆรู้สึกจะเป็นโตโต้นะฮะเขาจะอ่อนเดือนที่สุดแต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะมองว่าตุ้ยเด็กสุด
โตโต้ อ๋อ ครับ
อืม
มากสุดคือพี่นาร่านี่คือคุณพิมพ์ชนกนะผู้จัดการร้านที่เป็นผับด้วย
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับ
นะครับคนที่ผิวเข้มๆหน่อย
ฮะ
นะฮะ อายุก็ต่างกันตั้ง10ปี
อืมเกือบ 10 ปีเกือบ 10ปีเกือบ 10 ปี
แกปนี้ 10 ปีนะ 10 นี้ละ 10 ปี
มันก็จะต้องมีช่องว่าง
งั้น
ระหว่างของ
คุณเจนบอกว่าคนที่อายุใกล้กันน่าจะอยู่ด้วยกัน
ช่วงอายุ อ่าใช่
ใช่เราก็เห็นคุณนาร่าคุณเป็กกี้ใช่ไหมอีกคนคุณ
คุณนาร่าคุณหมวย
หมวยเป็กกี้
คุณเป็กกี้นะเขาก็จะค่อนข้างที่แบบจูนกันง่ายๆในลักษณะของช่วงวัยด้วยช่วงของบุคลิกภาพด้วย
ครับ ครับ ครับคุณเป็กกี้นี่ทำมินิมาร์ทขายประกันด้วยนะฮะ
มินิมาร์ทขายประกันด้วยนะฮะขายประกันด้วย
แล้วก็บอกว่าอะไรนะหย่ามาแล้วแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนแต่คุณเป็กกี้26เอง
อืม
26เองนะครับจากข้อมูลนะครับส่วนคุณหมวย31 นะฮะ
ครับ ครับ อืม
นางแบบนะครับจบปริญญาตรีจากธุรกิจบัณฑิต
ธุรกิจบัณฑิตนี่สถาบันเดียวกันเหมือนกันฮะ
ครับ อ๋อคุณเรียนธุรกิจบัณฑิตเหรอ
ฮะใช่
นะครับ
อืม
ทีนี้คุณกำลังคิดว่า3คนนี้อยู่น่าจะอยู่กลุ่มเดียวกัน แพ็คกลุ่ม
ไม่น่าจะละก็คือเขาเข้ามาชุดแรกเนี่ยจริงๆโดยธรรมชาติสภาพแวดล้อมเขาอยู่กลุ่มเดียวกันอยู่แล้ว
ครับ ครับแล้วที่เหลือไปอยู่กลุ่มเดียวกันเลยครับ9คนที่เหลือ
ไม่ก็คือมีการจับกลุ่มอย่างตอนแรกเนี่ยก็คือ
นี่อีก
ป๋อแห้วเขาก็จะค่อนข้างจะไปสนิทกับออมแอม
ครับ
ที่เพิ่งออกไป
ครับ
ทีนี้พอออกไปเสร็จปั๊บนี่อันนี้เขาก็เริ่มจะหาการจับกลุ่มกับกลุ่มอื่นเพราะว่าเขามีแค่สองคน
อ๋อผมได้ยินแล้วออมแอมเรียกคุณแห้วว่าไอ้เหียก
เฮี้ยนฮะเฮี้ยน
ไอ้เฮี้ยนเหรอ
เฮี้ยน
อ้าวนี่ไอ้เฮี้ยนโทษทีขอโทษขอโทษ
เขาตั้งชื่อ เป็นฉายา
ไอ้เฮี้ยนอ๋ออย่าแกล้งไอ้เฮี้ยนของฉันนะอ๋อเหรอฮะอ๋อครับ
นั่นแหละครับ
พวกกลุ่มนี้ก็จะสนิทกัน
ฮะทีนี้อาทิตย์นี้เราก็จะเห็นว่าสองคนนี้ก็จะวิ่งไปกลุ่มนี้วิ่งไปกลุ่มนี้
อืม อืม
ก็คือคงจะต้องเป็นลักษณะของการที่ เราจะอยู่ต่อไปในเกมอ่ะเราก็ต้องดูว่าเราควรจะจับทางไหนเป็นลักษณะอย่างนั้น
อ๋อเพราะว่าถ้าไม่รู้จักหรือว่าไม่สนิทสนมก็จะถูกโหวตขึ้นมาได้เป็นสองคนใช่ไหมครับ
ก็เป็นไปได้ฮะ